มาเริ่มกันเลยครับ อัดจารบีเวลาใดที่เหมาะสมที่สุด ก็เป็นคำถามที่ เหมือนจะยอดฮิตนะครับ เพราะว่าการก่อนการทำงานของทุกๆวัน ทุกท่านจะต้องอัดจารบีเครื่องจักรนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยการอัดจารบีอุปกรณ์การทำงานของเครื่องจักรนะครับ เรานิยมอัดตอนเช้าหรือเวลาก่อนการทำงานของทุกๆวันนะครับ เพราะว่า หลังจากอัดจารบีเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้เดินตรวจดูการรั่วซึมของอุปกรณ์อื่น ชิ้นส่วนอื่นๆไปด้วย ถ้าพบการเสียหายก็จะได้แก้ไขให้ถูกต้องนะครับ ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน อันนี้ก็เพื่อป้องกันการเกิดอันตรายได้ด้วยนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าการเลือกใช้จารบีที่มีคุณภาพ และคุณสมบัติที่เหมาะสมกับเครื่องจักรก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องจักรของท่านด้วยนะครับ โดยเฉพาะจารบี AE นะครับ AE Grease นะครับอันนี้เหมือนจะมาขายของยังไงก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ก็ท่านสามารถดูวิธีการอัดจารบีที่ถูกต้องได้เข้าไปดูในรีวิวได้เลยนะครับ